ร่างกายคนเราประกอบไปด้วยเซลล์เล็กๆ มากมาย ในแต่ละเซลล์ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและตายไป ทำให้เกิดเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงมาทดแทน โรคมะเร็งคือความผิดปกติในการแบ่งตัวของเซลล์ที่ร่างกายไม่สามารถควบคุมได้ ก่อให้เกิดก้อนเนื้อมะเร็งร้าย หากก้อนมะเร็งนี้อยู่ในอวัยวะใด ก็จะเรียกชื่อมะเร็งตามอวัยวะนั้น ปัจจุบันพบมะเร็งมากกว่า 100 ชนิด วิธีการรักษาโรคมะเร็งจึงแตกต่างกันไปด้วย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอวัยวะที่เป็นมะเร็ง ระยะของมะเร็ง และสภาพร่างกายของผู้ป่วย รู้หรือไม่ โรคมะเร็งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตมากถึง 7.6 ล้านคน หรือคิดเป็น 13% ของผู้เสียชีวิตทั่วโลก จากผลสำรวจในปี 2551 พบว่ามีผู้ป่วยโรคมะเร็งทั่วโลกถึง 12.7 ล้านคน โดยองค์การอนามัยโลกได้คาดการณ์ไว้ว่า อีก 17 ปีข้างหน้าจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก 21.3 ล้านคน และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 13 ล้านคนอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคมะเร็ง โดย 80% ของผู้ป่วยมีสาเหตุดังนี้ 1. การสูบบุหรี่ หากสูบวันละ1ซองจะมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดได้มากกว่าคนไม่สูบถึง 10 เท่า 2. อาหารไขมันสูง 3. แสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้ 4. การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป อาจเกิดมะเร็งในช่องปาก ลำคอ หลอดอาหาร และกล่องเสียง 5. รังสีปริมาณสูง เช่น รังสีจากระเบิดปรมาณู รังสีที่รั่วไหลจากโรงงานไฟฟ้าปรมาณู รังสีคอสมิกในอวกาศ รังสีปริมาณสูงที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งและการวินิจฉัยเป็นต้น 6. การสัมผัสสารเคมีนานๆ เช่น ยาฆ่าแมลงอาจก่อให้เกิดมะเร็งได้ และ 7. สาเหตุทางพันธุกรรม มะเร็งบางชนิดเกิดขึ้นได้กับบุคคลภายในครอบครัวที่เคยมีประวัติเป็นมะเร็งมาก่อน ฉะนั้นควรรับการตรวจหามะเร็งที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็น สำหรับประเทศไทย โรคมะเร็งเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของการเสียชีวิตติดต่อกันมานานหลายปี ผลสำรวจล่าสุดในปีพ.ศ. 2554 พบว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเป็นจำนวน 61,082 ราย คิดค่าเฉลี่ยการเสียชีวิตเป็น 7 รายต่อชั่วโมง เป็นชาย 35,437 ราย เป็นหญิง 25,645 ราย สุดท้ายนี้ โรคมะเร็งสามารถป้องกันได้ หากเรามีความรู้ความเข้าใจ และหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง แค่หมั่นดูแลสุขภาพ และพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายประจำปี เพียงเท่านี้ชีวิตก็ห่างไกลจากมะเร็งร้าย มะเร็งไม่เป็นดีที่สุด เจอเร็วหายได้ มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ และมีความสุขได้นานยิ่งขึ้นนะครับ
กำลังใจ คือภูมิคุ้มกัน เราสู้ฝ่าฟัน มั่นในหัวใจ ฟ้าอาจมองมน ฟ้าหลังฝนสดใส ชีวิตเดินไปด้วยหัวใจกล้าแกร่ง
อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คนเราเกิดมาจะรวยหรือจน หากเป็นคนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ถือว่ามีโชคเหมือนได้ลาภก้อนใหญ่ หลายคนมีฐานะดี มีการงานมั่นคง มีเงินทองมากมาย แต่ต้องมาหมดตัว เพราะโรคร้ายมากล้ำกรายชีวิต นายเอกภพ อายุย่าง 45 เขาเป็นพนักงานในตำแหน่งหัวหน้างานของบริษัทแห่งหนึ่ง โดยบุคลิกเขาเป็นคนแจ่มใสร่าเริง ชอบเข้าสังคมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ เขาเป็นคนเอาใจใส่ ดูแลสุขภาพตัวเองสม่ำเสมอ และวันนี้ก็เป็นวันครบรอบนัดตรวจสุขภาพประจำปีของเขา ซึ่งการตรวจสุขภาพของคนเราควรเริ่มเช็คตั้งแต่อายุ
การตรวจสุขภาพเนี่ยจะเริ่มตอนอายุเท่าไหร่เนี่ยคงไม่มีตัวเลขที่ตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับเรื่องของ หมายถึงว่าสุขภาพของคนนั้นๆด้วยนะครับ แต่ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ ให้ตรวจสุขภาพเนี่ยเริ่มต้นแต่อายุ 35 ปีขึ้นไปนะครับ กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีตัวชี้วัดว่าควรจะต้องให้ประชาชนนะครับอายุมากกว่า 35 ปีขึ้นไปเนี่ยมาคัดกรองเรื่องเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงนะครับโรคเบาหวานนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของไขมันในเลือดนะครับคือเป็นเกณฑ์ชี้วัดของกระทรวงสาธารณสุขของเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใครที่มีปัญหากับสุขภาพนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าตอนนี้สุขภาพของตัวเองเป็นยังไงอยากจะมาตรวจมาเช็คสุขภาพประจำปีก็สามารถกระทำได้นะครับโปรแกรมสุขภาพเบื้องต้นนะครับ ใครที่จะตรวจเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับต้องมาคุยกันก่อนว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่นะครับแต่ละคนเนี่ยตรวจไม่เหมือนกันตามอายุตามความเสี่ยง บางคนมีความเสี่ยงในเรื่องของประวัติของครอบครัวก็ต้องตรวจเพิ่มเติมนะครับบางคนที่ความเสี่ยงน้อยก็อาจจะไม่ต้องตรวจมากมายนะครับแต่เบื้องต้นน่ะเวลาที่มาตรวจเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับว่าจะมีเรื่องของตรวจเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดนะครับตรวจว่าระดับไขมันในเลือดนะครับอาจจะดูการทำงานของตับนะครับของไตนะครับแล้วก็ตรวจปัสสาวะนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเอ็กซเรย์ปอดเพิ่มเติมนะครับแต่ทุกคนจะเหมือนกันก็จะมีเรื่องของการคัดกรองเรื่องของความดันโลหิตสูงอยู่ด้วยนะครับก็จะวัดความดันโลหิตให้นะครับ คือผู้ที่มาตรวจสุขภาพนะครับก็คือใช้ชีวิตปกติครับนะฮะคือถ้าเกิดเราใช้ชีวิตที่มันผิดปกติไปเช่นแบบโอ้ตั้งใจจะมาตรวจสุขภาพเต็มที่เลยนะฮะ รับประทานอาหารอย่างดีเลยภายใน1สัปดาห์เนี่ยมันก็จะไม่เห็นผลที่แท้จริงใช่ไหมครับมันก็จะบอกอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตตามปกตินะครับแล้วก็ก่อนที่จะมาตรวจสุขภาพเนี่ยควรจะงดน้ำงดอาหารนะครับประมาณ8ชั่วโมงนะครับเพื่อจะได้ให้ผลตรวจที่แน่นอนนะครับ ถามว่า8ชั่วโมงเนี่ยทานอะไรได้ไหมอะไรที่มีเรื่องของให้พลังงานเนี่ยควรจะงดน้ำยังพอดื่มได้บ้างนะครับก่อนมาตรวจสุขภาพควรจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับคือในปกตินะครับมะเร็งที่ไตเนี่ยเราเจอกันน้อยนะครับตามสถิติของประเทศของเรานะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นน้อยแต่ว่าการคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยคือตรวจปัสสาวะถ้าตรวจพบเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะ เราก็ต้องไปหาสาเหตุต่อว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าคนปกติเนี่ยเราจะไม่พบเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะนะครับถ้าเกิดว่าตรวจพบเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะแล้วผู้ป่วยไม่มีอาการอาจจะต้องมาหาสาเหตุเพิ่มเติมต่อว่าเกิดสาเหตุอะไรขึ้นที่ไตมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับอาจจะเกิดเรื่องของการทำงานของไตผิดปกตินะครับเกิดนิ่วที่ไตหรือแม้กระทั่งเกิดมะเร็งที่ไตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคัดกรองง่ายๆโดยการตรวจปัสสาวะนี่แหละก็พอจะบอกได้นะครับ
เอกภพเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง จากการตรวจสุขภาพเป็นประจำ เขาไม่เคยพบความผิดปกติ อย่างมากก็เป็นเรื่องความดันที่ขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่โดยรวมไม่มีอะไรร้ายแรง จนมาวันนี้สิ่งที่หมอกำลังจะบอกเขา เป็นเรื่องที่เขาไม่คิดว่าจะได้ยิน
คุณเอกภพครับผลตรวจออกมาแล้วนะครับ ผลอย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างจะปกตินะครับยกเว้นผลปัสสาวะนะครับผลปัสสาวะเนี่ยพบเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะนะครับ ซึ่งหมอจะต้องหาสาเหตุต่อว่าเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ หมออยากจะให้คุณเอกภพเนี่ยไปตรวจ อัลตราซาวด์นะครับดูว่ามีการทำงานเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยมีการทำงานผิดปกติหรือเปล่านะครับว่าเม็ดเลือดแดงที่อยู่ในปัสสาวะเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ
อย่างนี้ผมจะมีสิทธิ์เป็นมากกว่านี้ไหมครับคุณหมอ
คือตอนนี้เรายังบอกอะไรไม่ได้นะครับคือเราพบเพียงแค่เม็ดเลือดแดงในปัสสาวะนะครับเราจะคงต้องไปตรวจเพิ่มเติมต่อนะครับ หมออยากจะให้คุณไปอัลตราซาวด์ปัสสาวะนะครับเพื่อจะหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรกันแน่อัลตราซาวด์ดูระบบทางเดินปัสสาวะนะครับอาจจะมีเรื่องของนิ่วหรือเปล่านะครับหรือมีอะไรที่ไตไหมนะครับขอดูก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยมาว่ากันว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับอย่าเพิ่งไปกังวลนะครับ
ส่วนมากแล้วเนี่ยประการแรกเราตรวจเจอโดยบังเอิญจากการตรวจสุขภาพ ซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยมักจะได้จากการตรวจอุลตราซาวด์นะคือคนไข้ไม่ได้มีอาการอะไร แล้วก็มาทำอุลตราซาวด์พบว่ามีก้อนเนื้อที่ไต แต่ว่าการที่มีก้อนเนื้อจากภาพอุลตราซาวด์เองมันก็ไม่ 100% ว่าจะต้องเป็นก้อนมะเร็งของไต แพทย์ก็จะต้องทำการตรวจเพิ่มเติมอย่างอื่นต่อ ที่สำคัญก็คือการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะก็โดยการที่เรียกว่า CT สแกนอันนี้ก็จะบอกได้ค่อนข้างที่ชัดเจน นอกจากนั้นบางคนก็อาจจะไม่สามารถจะทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ได้ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเลี่ยงไปวิธีการอื่น ซึ่งลักษณะทำนองเดียวกันก็คือพวกเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กหรือ MRI นี้เป็นต้น พวกนี้ก็จะทำให้เราสามารถจะแยกแยะก้อนที่ไตว่าเป็นก้อนที่มีแนวโน้มที่จะเป็น เนื้อร้ายหรือมะเร็ง หรือเป็นก้อนเนื้อไขมันก้อนธรรมดาซึ่งไม่ได้เป็นมะเร็งเราก็สามารถจะแยกออกจากกันได้การวินิจฉัยที่สำคัญของมะเร็งที่อื่นเนี่ยเราก็จะต้องเอาชิ้นเนื้อมาส่งมาตรวจ โดยการเจาะเอาชิ้นเนื้อมาตรวจ แต่ว่ามะเร็งที่ไตเนี่ย เราจะไม่นิยมเจาะเอาเนื้อมาตรวจ เพราะเนื่องจากว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีเลือดมาหล่อเลี้ยงค่อนข้างที่จะมากทีเดียว การเจาะเข้าไปเนี่ยทำให้คนไข้เสียเลือด แล้วก็ทำให้ มีโอกาสถึงขั้นช็อกได้ถ้าเลือดออกมากๆและที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือเอ็กซเรย์เนี่ยสามารถที่จะบอกผลเราได้ค่อนข้างที่จะแน่ชัด ว่าอันนี้เป็นมีแนวโน้มที่จะเป็นเนื้อร้าย หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นเนื้อดีค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้มาจากการที่มีประสบการณ์ในการดูแล ทั่วโลกเขาก็ยอมรับกันว่ามะเร็งที่ไตเนี่ยผลจากการเอ็กซเรย์เนี่ยบอกถึงการวินิจฉัยได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำทีเดียว ก็นำไปสู่การรักษาต่อไปนะครับ แต่ถ้าพูดถึงมะเร็งของบริเวณกรวยไตบริเวณของที่เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือกรวยไตเนี่ยวิธีการก็เช่นเดียวกันคนไข้ก็มักจะมีอาการมาพบแพทย์ โดยการที่มีปัสสาวะมีเลือดปนเนี่ยอาจจะมาดูคนไข้บอกเองว่าเลือดออกมาเป็นก้อนๆหรือว่ามีน้ำปนสีน้ำล้างเนื้อ หรือว่าไปเช็คแล้วพบว่ามี เลือดปนในปัสสาวะ แพทย์ก็ต้องทำการเอ็กซเรย์เช่นเดียวกันนะครับ ก็โดยการที่เป็นเอ็กซเรย์ฉีดสีที่เรียกว่า เข้าไปทางเส้นเลือดฉีดสารทึบรังสีเข้าไปแล้วก็ทำการเอ็กซเรย์หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กก็ได้ เพื่อให้เห็นภาพว่ามันมีก้อนเนื้ออยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยแพทย์จะต้องทำการส่องกล้องเข้าไปผ่านทางท่อปัสสาวะเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ แล้วกล้องนี่ก็จะ ย้อนขึ้นไปถึงกรวยไต ขึ้นไปสูงทีเดียว ซึ่งคนไข้ก็จะต้องดมยาสลบ แล้วก็นำเอาชิ้นเนื้อมาส่งตรวจพิสูจน์ว่าเป็นก้อนชนิดไหน แล้วก็นำไปสู่การรักษาต่อไปนะครับ
วันนั้นเอกภพเดินทางออกจากโรงพยาบาล เพื่อที่จะกลับบ้านด้วยความงุนงง เม่อลอย ว่าสิ่งที่เขากำลังคิดมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หน้าที่การงานของเขาต้องพังหมดไหม ต้องเตรียมค่ารักษาตัวเท่าไหร่ ถ้าแม่รู้เรื่องนี้เข้า แม่เขาจะรู้สึกยังไง เอกภพจะเป็นโรคร้ายหรือไม่ ช่วงหน้ามาติดตามครับ